ครับเวลาเราทำสีนะครับ เราก็อยากให้มันเต็มเสี้ยนใช่ไหมครับนำพวกสีโป๊อะคริลิกมาขูดนะครับ เพื่อที่จะให้มันเต็มเสี้ยนนะครับ เราสามารถนะครับนำมาขูดอย่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องสีพ่นอีกนะครับ ว่าเราทำยังไงถึงจะให้สีพ่นมันเต็มเสี้ยนดี เวลาเราทำออกมาแล้ว ผิวมันถึงจะสวยนะครับสีถึงจะสวยนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีนะครับ สมมติว่างานของเราไม่ ทั้งบานประตูทั้งอะไรนะครับ เวลาเราทำสีนะครับ เราก็อยากให้มันเต็มเสี้ยนใช่ไหมครับ หลังจากที่เราลงแป้งเสร็จนะครับลงแป้งแล้วก็พ่นพุตตี้แล้วก็พ่นสีรองพื้นไปแล้วนะครับ อาจจะอย่างละ2เที่ยวหรืออย่างละเที่ยวนะครับ ทั้งลงแชลกนะครับ ถ้ายังไม่เต็มเสี้ยนนะครับ ทีนี้เราก็มาขูดนะครับ ก็คือ นำพวกสีโป๊อะคริลิกนะครับ หรือพวกบอทนี่นะครับ นำมาโป๊นะครับ หรือนำมาขูดนะครับ เพื่อที่จะให้มันเต็มเสี้ยนนะครับ อย่างนี้นะครับ นำมาโป๊ได้นะครับ เวลาแห้งแล้วมันจะแข็งนะครับ พวกบอทนี่พวกสีโป๊อะคริลิกนะครับนี่ครับไม่ว่าจะยี่ห้อใดก็ได้นะครับ นี่นะครับ เวลานำมาโป๊แล้วมันก็จะแข็งนะครับ แห้งแล้วมันจะแข็งมากเลยนะครับ นี่นะครับเราก็ใช้เครื่องนะครับมาขัดออกได้นะครับ นี่นะครับ ถ้า พื้นยังไม่เรียบนะครับ ยังมีโรเซียนอยู่ เราอยากให้มันเต็มเสี้ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบานนะครับ เล็กๆพวกบานตู้พวกอะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถนำบอทนี่หรือว่าสีโป๊อะคริลิกนะครับ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ไม่จำกัดนะครับนำมาโป๊หรือนำมาขูดนะครับ ให้มันเต็มบานอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นพอเวลาแห้งเราค่อยมา ขัดออกก็ได้นะครับ นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้สีพ่นนั้น เต็มเสี้ยนนะครับนี่นะครับ พอขัดเสร็จอะไรเสร็จนะครับ เรียบร้อยเราก็มาพ่นสีทับอีกเที่ยวนะครับมาพ่นสีทับอีกเที่ยวนะครับ แล้วดูว่ามันเต็มดีหรือยังนะครับ หลังจากขัดเสร็จมาพ่นอีกเที่ยว หลังจากนั้นก็ลงสีจริงได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนและหนึ่งวิธีนะครับกับการทำสีเพื่อที่จะให้มันเต็มเสี้ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะขูดให้ดูนะครับ เนี่ยครับอย่าง เมื่อวานนี้ผมขูดพวกหน้าบานไปเสร็จแล้วนะครับ หน้าลิ้นชักนะครับ พอดีไม่ได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวผมจะลอง ขูดตัวนี้ให้ดูนะครับ เป็นพื้นข้างในนะครับ พื้นข้างในของ ลิ้นชักนะครับมันก็ยังไม่เต็มเสี้ยนดีนะครับ ขูดแบบนี้นะครับ นำพวกสีโป๊อะคริลิกนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับยี่ห้อใดก็ได้นะครับ เป็นถ้าพูดกันง่ายๆถ้ารู้กันในภาษาช่างก็เป็นบอทนี่นะครับใช้บอทนี่ขูดก็ได้นะครับ เป็นสีโป๊อะคริลิกนะครับ หรือสีโป๊สำเร็จนั่นแหละครับ ที่เขามาโป๊ตามขุม มาโป๊รอยแตกรอยอะไรนะครับ เราสามารถนะครับนำมาขูดอย่างนี้เลยนะครับ นำมาขูดเพื่อที่จะให้มันเต็มเสี้ยนดีนะครับ นะครับ ไปได้นะครับกับงานสีเฟอร์นิเจอร์ นะครับขูดเลยนะครับ ขูดให้มันเต็มหน้าไปเลยนะครับ หลังจากแห้งเราก็ค่อยมาขัดออกนะครับ นี่ก็คือเราขูดเพื่อที่จะให้มันเต็มเสี้ยนนะครับ กับพวกสีโป๊อะคริลิกนะครับเป็นสีโป๊อะคริลิกหรือ นี่ครับ ขูดให้เต็มพื้นที่ไปเลยนะครับ ขูดแล้วก็ นี่ครับ ขูดดีๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็รอให้มันแห้งนะครับ พอแห้งเสร็จเราก็มาขัดออกนะครับ มันก็จะเต็มเสี้ยนนะครับ นี่ครับ สามารถใช้ได้นะครับ นะครับ รอให้มันแห้งนะครับ การทำสีพ่นนะครับ เนี่ยครับหลังจากขูดเสร็จโป๊เสร็จแล้วมันแห้งนะครับที่ใช้ สีโป๊คลิกขัดโป๊นะครับหรือขูดนะครับ พอขูดแล้วแห้งหลังจากนั้นเราก็มาใช้กระดาษทรายยูเรเทนนะครับใส่เครื่องนะครับหรือใช้มือขัดก็ได้นะครับ โอเคนะครับนี่ก็ขัดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ดออกแล้วก็สามารถนำไปพ่นสีได้เลยนะครับเนี่ยครับก็คือจะเรียบนะครับ นะครับ เราขูด สีโป๊กลิกนะครับทับอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเต็มเสี้ยนนะครับหลังจากนั้นเราก็มาขัดใช้เครื่องเดินนะครับ ได้เลยนะครับ นี่นะครับหลังจากขัดเสร็จนะครับที่ว่า ขูด บอดี้เสร็จนะครับ ให้มันเรียบ หลังจากนั้นเราก็มาขัดแต่งเรียบร้อยนะครับช่วงนี้เราก็มาพ่นนะครับ พ่นสีขาวนะครับรองพื้นอีกเที่ยวนะครับพ่นก่อนจะพ่นสีจริงนะครับก็คือพ่นบวกนะครับ ถอยออกข้างหลังจังหน่อยเอา ถอยประมาณ โอเคครับนี่ก็คือพ่นรอบหนึ่งบวกนะครับก็คือพ่นขวางแล้วก็พ่นขึ้นนะครับ ก็คือพ่นบวกนะครับนี่ครับ เรียบร้อยผิวก็จะเนียนประมาณนี้แต่ยังไม่เสร็จนะครับต้องมา พ่นสีจริงอีกนะครับต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่ามีตรงไหนที่ว่าเราจะเก็บแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ โอเค